But maybe a socks. I show you what you're waiting for. I get, come on, you don't have to worry.
เปิดตัวด้วยเพลงภาษาอังกฤษค่ะ Get Loose แทนภาพความอินเตอร์ของวง The Seven นะคะ เป็นลูกผสมค่ะ ระหว่าง member คนไทย สี่ เกาหลี สาม ด้วยสไตล์เพลงเป็นแนว K-pop ค่ะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยสังกัดค่ายในนามวง T-pop ไทยนะคะ ก็เป็นมิติใหม่ของวงการเพลงค่ะ ที่เห็นความใกล้ชิดของสองชาติ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะ เรามักจะเห็นเด็กไทยนะคะ บินไปเดบิวต์กับค่ายเกาหลี ถึงทีค่ายไทยนำเข้า member ต่างชาติมาสร้างสีสันแบบนี้ค่ะ อูชอน ยุนมิน ยงควอน ส่วนหนึ่งเนี่ยเคยเดบิวต์เป็นศิลปินมาแล้วนะคะ ซึ่งทั้ง สาม หนุ่มก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่เมืองไทยได้ปีกว่าค่ะ ภาษาเริ่มคล่องเพราะว่าต้องร้องเพลงภาษาไทย ส่วน สี่ หนุ่มไทยมาจากการออดิชั่นค่ะ ผ่านรายการเรียลิตี้เข้าโปรเจกต์นี้ ก็มีทั้งที่ผ่านประสบการณ์จากวงการเต้น cover และนักแสดงซีรีส์รวมถึงหน้าใหม่ค่ะ เช่น พีนัทจากนครพนม และโยโย่หนุ่มยโสธร ที่บอกเลยค่ะว่าเวทีแสดงความสามารถในต่างจังหวัดเนี่ยมีน้อยนะคะ พอจะเริ่มคึกคักก็มาชะงักเพราะโควิด นี่จึงเป็นโอกาสสำคัญในการตามฝันเป็นไอดอลของพวกเขาค่ะ
จริงๆแล้วพวกเราต้อง
ร้องเพลงภาษาไทย
เป็นเอ่อร้องเพลงเป็นภาษาไทย แล้วก็ต้องออกเสียงให้ชัดยากมาก แต่ว่า member คนไทยช่วยจนผ่านไปด้วยดีครับ
แน่นอนปัญหาอย่างแรกคือเรื่องของภาษา เราสื่อสารกันคนละภาษาช่วงแรก ๆ ก็อาจจะมีปัญหาบ้าง เรื่องของการสื่อสารเวลาลง detail เกี่ยวกับท่าเต้นเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีคำศัพท์บางทีที่ที่เกาหลีใช้คำนี้ แต่ที่ไทยจะใช้อีกคำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ showcase แล้วก็ปล่อยมิวสิกวิดีโอออกไปเนี่ยก็ มีคนได้เห็นพวกเราเพิ่มมากขึ้นครับผม ก็ทั้งในไทยแล้วก็เกาหลีแล้วก็inter fan ด้วยจากที่เห็นในคอมเมนต์ในทาง YouTube ก็มีภาษาต่างประเทศเยอะเลยก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ วันนั้นที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอก็ติดติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยครับผมดีใจมากๆเลย ขอบคุณทุกคนเลยครับ
เจ็ดหนุ่มค่ะ จะมีซิงเกิลปล่อยออกมาอีกแน่นอนนะคะ ทั้งภาษาไทยเกาหลีที่ต้องแลกกันร้องค่ะ ตอนนี้เพิ่งเปิดตัวก็บอกเลยนะคะว่ายังต้องซ้อมร้องซ้อมเต้นกันแทบทุกวัน พร้อมขึ้น stage เต็มที่ถ้าหากมีโอกาสเข้ามาค่ะ